โอเคก็กลับครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับเราก็ขอมา ล้างแค้นกันหน่อยนะกับวัวทองนะครับแต่ว่าก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเมื่อวานไปไม่ไหวไปไม่รอดจริง มาในรอบค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้กับทุน 2,000 มาดูกันฮะจัดกันที่ bet 10ก่อนเพื่อน เอามาลุ้นมาดูกันเพื่อนมาเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ เจ็บมาหนัก <laughs> มาดูว่าคืนนี้จะไหวหรือเปล่านะ ผ่านไปฮะ auto แรก ไม่เข้านะไล่ไปที่ auto 30 เพื่อน ยังอยู่จัดกันที่ bet 10นะ มาดูว่าจะมีดอกไหนมาให้บ้างหรือเปล่า นะครับนะ เจ็บแต่จุกฮะ <laughs> 30ก็ยังไม่มา โอเคครับผมไล่ไปที่ bet 30 auto 30นะ มาดูว่าทุน 2,000 ในรอบค่ำคืนนี้ จะไหวไหมนะ มาลุ้นมาดูเพื่อนโอ้โห ดูดยับ ดูดยับ bet หนักเอาไม่อยู่เพื่อน ดูดิเพื่อนเหมือนดูด <laughs> อีก7 auto 6 auto spin มา แม่งเอ้ยมาเบาเกิน ไล่ไปที่ auto 10เช่นเคย ไล่ไปไล่มาไล่กลับ นะมาดูกัน คำนวณมาบ้างเพื่อน combo มาบ้างเพื่อนสวยครับก้อนทองมาดอกแรก600ไปกันต่อเพื่อน ไปกันต่อเพื่อน โอเค auto 10มาเดี๋ยวขอย้ำ auto 10อีกหนึ่งรอบนะเพื่อนนะ ลองดูว่าเข้าอีกหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เข้าก็ต้องไล่ไปที่ auto 30นะวนอีกรอบนะวนอีกรอบ โอเคไม่มาฮะ auto 30เพื่อนอยู่ที่ bet 30นะ มาดูว่ามาหรือเปล่า บอกเลยว่าใจจดใจจ่อกับยูวัวนะช่วงนี้บทจะแข็งก็แข็งฮะบทจะมาก็มานะเพื่อนนะ เดาใจเดาทางยากเหลือเกินโดดลึบ หวังเรื่องโดดนี่ยากจังนะ โดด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  ยังไม่มาอีกโอ้โห ดูแล้วเหตุการณ์นี้ ไม่ไหว โอ้โห โดนวัวหลอกอีกแล้วเพื่อนวันนี้ อึ๊บ โคตรแข็งฮะ โคตรแข็งเพื่อนเอา50 10 auto ไป ไม่รู้จะวัดยังไงแล้วตอนนี้บอกเลยว่ามืดแปดด้านจริงๆเพื่อน โอ้โห ไม่ลง <laughs> อีก10 auto ไป สู้สู้สู้ได้นี่กูว่าแล้วกูว่าแล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> โอ้โห มึงเอ้ยจะหมดแล้วกู พี่วัวเอ้ย โอ้โห 5,000เพื่อนเอามาไม่เป็นไรกำไรมา ทุนมากำไรมาทุนมากำไรมาเพื่อน หนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกกูเลิกเลยเพื่อนเอ้ยอันนะ อันนะ <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลเพื่อนเอ้ย ไม่เมื่อกี้เลย400ฮะ400ซองแดงมาหนึ่งรอบ โอ้โหดีใจแล้วฮะติด2รอบมาครับโอ้โหในรอบค่ำคืนนี้ทบต้นทบดอกเป็นที่ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยมาโดดมาสิอีกหนึ่งดอก โอ้โหพอดีกว่าเพื่อนๆนะ ดูแล้วแม่งเอ้ยค่ำคืนนี้ นึกว่าจะหมดโชคหมดลาภแล้วฮะ มาจนได้นะ คือเมื่อกี้ใจแบบโอ้โหห่อเหี่ยวแล้วว่าโอ้โหคืนนี้น่าจะโดนแดกอีกแล้วโอ้โหสาพาทุนมา 2,000 เพื่อนนะกะว่าจะมาเอาคืนหน่อยเมื่อวานเราก็มาดีฮะเมื่อวานได้ประมาณ 5,000 แล้วก็โดนเขาเรียกว่าโดนกลับไปนะ ก็ดูเวลาดูช่วงฮะในรอบคืนนี้กะว่าแม่งเอ้ยต้องเอาคืนให้ได้นะ โอ้โห5,000แรกนี่คือใจชื้นแล้วฮะ โอ้โห พอมาแดงที่2เท่านั้นแหละเพื่อน ใจแบบฟูเลยฮะคิดว่ายังไงก็ต้องเลิกแน่นอนนะไม่ต้องต่อนะยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่าไหนๆเราก็ได้กำไรแล้วนะ ประมาณนี้ดีกว่านะเพื่อนนะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำมาเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับเด้ง2ดอกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับผมไฟ <laughs> บ๊ายบายครับเพื่อนฝันดีฝันดี <laughs>